สวัสดีครับ เช้านี้นะครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ จะพามาชมต้นอินทผลัมที่อยู่หน้าบ้านของพ่อพงษ์นะครับ นี่ครับ แทงจั่นออกมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ นี่แหละครับคือต้นอินทผลัมนะครับ ที่อยู่หน้าบ้านของพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ เห็นไหมครับ สองต้นนี้ปลูกประดับไว้ที่หน้าบ้านนะครับ ก็4 ปีแล้วครับ4 ปีเต็มเมื่อเดือนมกรานะครับ มกราคมนะครับ4 ปีนี่นับตั้งแต่ วันเริ่มเพาะเมล็ดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตอนนี้แทงจั่นออกมาแล้วครับนี่ครับ ให้ดู ชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ แทงจั่นออกมาแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นเม็ดกลมๆนะครับ เป็นเม็ดกลมๆนี่ก็แสดงว่า เป็นเพศเมียนะครับ เป็นเพศเมียนะครับ นี่ครับต้นนี้ก็มีหน่อทั้งหมด3หน่อครับ พ่อพงเองก็ดีใจมากๆนะครับ ที่ได้อินทผลัม ต้นตัวเมียนะครับ ที่อยู่หน้าบ้านเลยปลูกเป็นไม้ประดับ นะครับ ปลูกเป็นไม้ประดับด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ แตกช่อแทงจันออกมาแล้วเนี่ยครับ แตกจันแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับ ให้มันแตกมากว่านี้ก่อนแล้วก็ พ่อพงก็จะทำการผสมเกสรนะครับ เพราะว่า พ่อพงได้เก็บเกสรไว้นะครับ ในตู้เย็นนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์บาฮีนะครับ บาฮีใหญ่นะครับ เมล็ดพันธุ์จากประเทศอิสราเอลนะครับ นี่ครับ รอลุ้นกันต่อไปนะครับว่า จะติดผลไหมนะครับ ก็คือถ้าเราไม่ได้รับการผสมเนี่ยโอกาสที่เมล็ด ผลนะครับ ไม่ใช่เมล็ดครับ คือเมล็ดกลมๆมันเนี่ยนะครับ ที่เห็นกลมๆเนี่ย จะร่วงนะครับ แล้วก็ จะไม่ติดผลนะครับ แล้วผลก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ ฉะนั้นเราจะต้องทำการผสมเพื่อว่าให้ผลมันนะครับ มีขั้วเหนียวนะครับ แล้วก็ มีผลที่สมบูรณ์นะครับ นี่ครับคือต้นอินทผลัมที่ พ่อพงปลูกไว้ประดับที่หน้าบ้านนะครับ นี่ครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ต้นนี้ยังไม่ทราบเพศนะครับ นี่ครับ ยังไม่ทราบเพศมีทั้งหมดก็ หน่อนะครับ หน่อที่แตกออกมาเนี่ยนะครับพ่อพงเคยนับดูแล้วนะครับ ว่ามี12หน่อครับทั้งหมดครับ นี่ต้นนี้ครับ รอลุ้นเพศต่อไปนะครับว่า จะได้ต้นตัวผู้หรือตัวเมียครับนี่ ต้นนี้ครับ ปลูกพร้อมกันครับ แต่ว่าต้นนี้ยังไม่แทงจันทร์ออกมาให้เราทราบนะครับ ว่าเป็น เพศไหนนะครับ นี่ครับ รอลุ้นกันต่อไปนะครับ กับพ่อพงษ์พอเพียงครับ นี่ครับ นี่ครับ คือ ต้นตัวเมียนะครับ